อ๋อไม่ได้ไปหาพวกเจ้าเมื่อเช้า ข้ามาเมื่อแลงอ่ะ พร้อมกับเอาถาดใหม่มาให้ อ๋อเปลี่ยนถาดใหม่ให้นี่ เปลี่ยนถาดสำหรับกับข้าวให้ใหม่ โอเค อ๋อเจ้าน้องใหม่ไข่เพิ่มหรือยังนี่ ดูดิ น้องใหม่เขาไข่เพิ่มหรือยัง ดูน้องใหม่ไข่เพิ่มหรือยัง โอ้ยังมีลูกเดียวอยู่ มีลูกเดียวอยู่ ยังไม่เพิ่มยังไม่เพิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวลูกโอ้ย ไปจิกมันเลย ไอ้ส้ง ไปจิกมัน จิกมันทำไม ที่มึงยังปี้มันมึงตอนนี้มึงจิกมึงมึงได้แฟนใหม่แล้วมึงจิกมันเลยเหรอ บ้า เนี่ยไปเรื่อยมึง ก่อนมึงยังปี้มัน ตอนนี้พอได้มีแฟนใหม่พ่อโทษจิกมันอ่ะ เลี้ยงลูกน้อยอยู่บ่ได้มึง น้องใหม่มึงไข่เพิ่มนะลูก มีที่รังไว้หนึ่งแก่น ไข่เพิ่มอ่ะให้อาหารเร็ว กินเร็ว ละครับไปละ โอ้โดนปี้ซะแล้วนะ ห้ามแย่งกันนะ แบ่งปันกันดีๆนะมีตัวเมียตัวเดียว ตัวผู้ทั้งสามตัว ไปละ โอ้ คนไทยเอากิ่งไม้มาทิ้งนี่ ต้น ตะขบไทยหัก โค่น เนื่องจาก พายุกระหน่ำเมื่อคืนนี้ครับ ใจ ชาวฝรั่งท่านตัด แต่งไปแล้ว เนื่องจากหักโค่น รับน้ำหนักไม่ไหว เพราะ ต้นเขาละเอียงอยู่แล้วอีกฝั่งหนึ่ง ไม่มี ดินยึด เดี๋ยวก็ก็แตกใหม่ งอกใหม่นะครับ โอ้สวยสวยสวย โชว์อันนี้ อย่างสวยงามเลยไหม ช่อดอกไม้ โชว์ออกได้สวยงามเลยตอนนี้ เนื่องจาก ไม่มีร่มตะขบบดบังละ สวยสวย เหลือต้นนี้ ต้นนี้ต้น เซียนท้อนั่น ลูกเขาจะออกเหลืองๆหอม ต้องรักษาไว้อย่าให้หัก ปลูกไว้กับมือนั่น ต้นไม้กินได้นั่น ไม้กินได้ปลูกไว้กับมือ นี่มะยม ลองชิมดูดิ รสชาติหวานไหม โอ้เดี๋ยวลองชิมดู จะหวานหรือเปรี้ยว ฟังเสียงเอานะครับ อือหือ หวานซาปิ หวานซาปิ เปรี้ยว อือหือ วิตามินซีกำแล้ว วิตามินซีสูงครับ <laughs> วิตามินซีสูงเปรี้ยว โอเคครับ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว สรุปแล้วเปรี้ยวนะ แค่หวานนะเปรี้ยว